เห็นกระแสเกมไม่ค่อยดีทำเอาผมก็คิดหนักพอสมควร แต่ด้วยความที่ว่าค่าย Atlus เนี่ยเป็นค่ายที่ผมค่อนข้างชอบ และเกมที่เขาทำออกมาเนี่ยมันก็น่าสนใจ เพราะงั้นถึงแม้ว่ากระแสมันจะไม่ดี ผมก็ต้องลองเล่นเองให้ได้ก่อนนะ และนั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วหลังจากที่ผมเล่นจบ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันดีหรือแย่ ก็มาลองฟังบ่นกันกับ Soul Hackers 2 ในเรื่องของเกมนี้จะพูดถึงโลกที่ผู้คนสามารถใช้พลังควบคุมปีศาจได้หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Devil Summoner ซึ่งไอ้ตรงจุดเนี้ยมันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่เนื้อหาหลักจริงๆเนี่ยจะพูดถึงไอออนเป็น AI อัจฉริยะที่คอย ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่ามันทำอะไรกันแน่ แต่ที่แน่เลยคือ AI ที่ชื่อว่าไอออนเนี่ยมีความสามารถในการมองเห็นอนาคต ซึ่งทางไอออนเนี่ยก็เห็นว่าในอนาคตอันใกล้อ่ะโลกกำลังจะถึงคราวล่มสลาย เขาจึงได้สร้างมนุษย์ขึ้นมา2คนได้แก่ลิงโกะแล้วก็ฟีกเพื่อให้ทั้งสองออกไปหยุดหายนะที่จะเกิดขึ้นกับโลกและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเกมนั่นเอง หลังจากที่คุณฟังไปแล้วผมว่าคุณน่าจะคิดเหมือนกับผมนะ ก็คือเกมเนี้ยมันมีพล็อตเรื่องค่อนข้างจะธรรมดามากๆ คือถ้าเกิดคุณผ่านเกมเนื้อเรื่องแนวนี้มาเยอะเนี่ย คุณก็พอจะคาดเดาได้อยู่แล้วว่าตอนจบมันจะลงเอยยังไง เพราะงั้นจุดที่สนุกของเกมเนี้ยก็จะอยู่ตรงระหว่างทางล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธีมเกมที่ออกแนว cyberpunk เรื่องของพลังต่างๆ อะไรพวกเนี้ยยิ่งเอาเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะยิ่งเข้าใจโลกภายในเกมนี้มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างตอนแรกเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าโลกเนี้ยมันเป็นยังไง Devil Summoner คืออะไรไอ้พลัง Soul Hacker ทำอะไรได้ แต่พอเล่นในเรื่องไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะเริ่มเข้าใจมากขึ้น และมันก็มีเรื่องของการต่อสู้ระหว่างแก๊งนู้นแก๊งนี้ปะทะกันทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ อะไรพวกเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเกมอ่ะมันน่าสนใจ คือถ้าเกิดจะมองว่าพล็อตเรื่องของมันเนี่ยสนุกไหม อันนี้คือเฉยๆอ่ะค่อนไปทางน่าเบื่อด้วยซ้ำแต่ว่าเรื่องของโลกแล้วก็ธีมในเกมเนี้ยผมว่าแม่งน่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะ character ตัวละคร คือไม่ว่าผมจะเล่นเกมไหนของค่าย Atlus เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาดีไซน์ character ตัวละครออกมาได้ดี แต่ละตัวละครจะมีความโดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และที่สำคัญเลยก็คือภูมิหลังของตัวละครเนี่ยแม่งก็น่าสนใจ แถมทำให้เราเข้าใจโลกภายในเกมนี้มากขึ้นอีก แล้วการที่ character ตัวละครในเกมเนี้ยมันทำออกมาดี มันก็ทำให้ฉากและเหตุการณ์ต่างๆที่เราเจอเนี่ยมันดีตามไปด้วย คือในระหว่างทางที่เราเล่นเนี่ยเราก็จะได้เจอทั้งเรื่องราวดราม่าเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน เรื่องราว peak ๆอะไรพวกเนี้ยคือเจอหลากหลายอารมณ์มากๆคือถึงแม้ว่าตอนจบเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง แต่เพราะบทบาทของตัวละครมันดีธีมของเกมน่าสนใจ เหตุการณ์ต่างๆ มันก็ดีทำให้ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของมันน่ะก็สนุกใช้ได้ และที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือมันมีการแบ่งระหว่างเนื้อเรื่องของตัวละครกับเนื้อเรื่องหลักอย่างชัดเจนมากๆ คือถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นเนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวเนี่ยคุณก็เล่นได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าปูมหลังตัวละครเป็นยังไง เรื่องราวของโลกภายในเกมนี้มันเป็นมายังไงบ้างอะไรพวกเนี้ยคุณก็สามารถไปดูได้ คือแยกออกอย่างชัดเจน ไม่มีการแบบเล่นๆอยู่ตัดเข้าเนื้อเรื่องของตัวละครก่อนแล้วค่อยเนื้อเรื่องหลักต่อ อันนี้ไม่มี คือมันก็มีแหละตอนแรกๆ แต่พอผ่านช่วงแรกไปได้มันก็จะไม่มีละ เปิดโอกาสให้คุณเลือกเลยว่าจะเล่นเนื้อเรื่องหลักหรือเนื้อเรื่องตัวละคร ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าเป็นจุดที่ดีมากๆ เพราะมันทำให้เราเนี่ยไม่หลุดโฟกัสกับเนื้อเรื่องหลัก งั้นต่อมามาพูดถึงจุดที่ทำให้ผมรู้สึกขัดใจกันดีกว่า อย่างแรกเลยคือเหตุการณ์ที่มันดูแบบไปไวมากๆอ่ะ คือเหตุการณ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณกลางๆเกมนี่แหละ คือกลุ่มตัวเอกของเรากำลังต่อสู้กับตัวร้าย แล้วก็รู้สึกว่าตัวร้ายแม่งเก่งเหลือเกินแทบไม่มีจุดอ่อนอะไรเลย ตัวละครหลักก็เลยมารวมตัวกันเพื่อคุยแล้วก็หาวิธีจัดการกับตัวร้าย ซึ่งมันก็ควรจะใช้เวลานานกว่านี้นะ แบบวางแผนจะทำอย่างงู้นอย่างนี้กัน ไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้น คือแม่งคุยกันประมาณแบบ 4-5 ประโยค โอเค รู้แล้วจัดการยังไง ไปลุยเลย จบ คืออะไร แม่งทำให้ผมขัดใจมากๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่เหตุการณ์แบบนี้นะครับที่ทำให้ผมขัดใจ เหตุการณ์บางอย่างเนี่ยผมก็มองว่ามันดูแบบไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อ่ะ เช่นการที่ตัวละครลิงโกเนี่ยมันมีอาการป่วยขึ้นมา ซึ่งอาการเนี้ยในเรื่องมันให้ข้อมูลไว้ว่ามันเกิดจากการใช้พลัง Soul Hacker บาบา ส่วนวิธีแก้ก็คือไปลงดันครับ ไปศึกษาหาข้อมูลไปดูอดีตตัวละครอะไรพวกนี้ จบ อ้าวหายป่วยแล้ว อะไร <laughs> ผมก็มองว่ามันดูแถๆแปลกๆอ่ะ คือมันควรจะมีเหตุผลที่น่าสนใจมากกว่านี้หรือเปล่า ไม่ใช่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ยังมีอีกนะครับ ก็คือช่วงท้ายๆเนี่ยที่ผมมองว่าเนื้อเรื่องของแม่งดูแบบรวบรัดแล้วก็รีบแบบบอกไม่ถูกเลย คือแบบช่วงท้ายๆเราจะได้เจอกับตัวละครบางตัว ซึ่งไอ้ตัวละครบางตัวที่ว่าเนี่ยแม่งดูมีความสำคัญเนี่ยคือแบบเห็นหน้าก็รู้สึกเลยว่าไอ้เชี่ยเนี่ยต้องมีความสำคัญ และพอมันเอ่ยชื่อตัวเองบอกยศถาบรรดาศักดิ์ตัวเองมา ผมก็รู้สึกว่าไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งดูเป็นตัวหลักว่ะ แต่ผมดันไม่อินกับมันสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะที่ผ่านมาเนื้อเรื่องมันไม่ได้อธิบายเอาไว้ว่าตัวละครเนี่ยมันเป็นใคร อยู่ดีๆก็ใส่เข้ามาตอนท้ายเกมแล้วก็บอกว่ากูเนี่ยแหละคือหัวหน้าแก๊งบอบา ฮะ อะไร แล้วมึงมาทำไม เกี่ยวอะไรด้วย ไม่เกี่ยวกันเลย อยู่ดีๆก็ใส่เข้ามา อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ทำให้ผมขัดใจ แต่มองโดยรวมแล้วในเรื่องของเกมนี้ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว Soul Hackers 2 คือเกมแนว JRPG Turn Based ที่ผมไม่รู้ว่าควรจะเรียกเกมนี้ว่าเป็นแนว Open World หรือว่ากึ่ง Open World ดี คือเกมอ่ะมันจะแบ่งเป็นโซนๆครับ โดยในแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีสิ่งต่างๆให้เราทำ โซนหนึ่งอาจจะเป็นโซนแบบซื้อขายเสื้อผ้า อีกโซนหนึ่งอาจจะเป็นโซนร้านขายอาหาร อะไรพวกเนี้ย คือมันจะเป็นการแบ่งเป็นโซนๆ คือถ้าเกิดคุณเคยเล่นเกม Scarlet Nexus หรือว่าเกมอย่าง Persona เนี่ย ก็จะพอเข้าใจว่าการแบ่งโซนๆเนี่ยมันเป็นยังไงส่วนหน้าของ quest หลักภายในเกมนี้ก็จะให้เราเข้าไปยังโซนที่เป็น dungeon แล้วก็จะให้เราออกผจญภัยเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย โดยในระหว่างทางก็จะฟาร์มของฟาร์ม monster ฟาร์มเวลฟาร์มเงินอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ยิ่งเราทำ quest หลักมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีโซนเปิดใหม่มากขึ้นอะไรประมาณนั้น แล้วก็คือมันเป็นเกมแนว JRPG ที่ไม่ได้มีระบบโลกเปิดแบบกว้างใหญ่ระดับ Final Fantasy นะ แต่ก็มีความอิสระให้เราอยู่ในระดับหนึ่งนั่นแหละครับ อธิบายไว้ประมาณนี้แล้วกัน ต่อมามาพูดถึงจุดเด่นภายในเกมนี้กันดีกว่า อย่างแรกเลยคือ monster ภายในเกมนี้ คือด้วยความที่ว่าเกมเนี้ยมันเป็นโลกของ Devil Summoner หรืออีกชื่อนึงก็คือผู้คนที่สามารถใช้พลังควบคุมปีศาจได้ เพราะงั้นเรื่องของ monster เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นอย่างแรกที่ผมต้องขอพูดเอาไว้ก่อนเลยแล้วกัน อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ วิธีการใช้งาน monster ภายในเกมนี้เหมือนกับซีรีส์ Persona เป๊ะๆเลย คือเพื่อนแต่ละคนเนี่ยจะสามารถใส่ monster ได้ 1 ตัว ถ้าเกิดเราใส่ monster ไว้แล้วเราก็จะสามารถใช้ skill ต่างๆของ monster ตัวนั้นได้ เช่น monster ตัวเนี้ยเก่งทางด้านของธาตุไฟธาตุน้ำแข็ง พอเราใส่ให้ตัวเองแล้วก็สามารถใช้ธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็งได้ อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันจะแตกต่างจาก Persona ตรงที่ว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่สามารถสับเปลี่ยน monster ได้ เพื่อนทุกคนภายในทีมก็สามารถสับเปลี่ยน monster ได้เช่นกัน ก็ถือว่าเป็นระบบที่ไม่ได้แย่ และการที่เราจะหา monster มาเข้าเป็นพวกได้ มันก็ไม่ได้ยากเหมือน Persona หรือว่า Shin Megami Tensei เพราะสิ่งที่เราต้องทำง่ายๆเลยก็คือการเดินไปยังตามฉาก แล้วก็ไปคุยกับ monster โดยหลังจากที่เราคุยกับ monster เสร็จแล้วเนี่ย monster มันก็จะขอบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกกับการให้เราเข้าไปเป็นพวก หรือไม่มันก็เข้ามาเป็นพวกเราเลยง่ายๆ แบบนี้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ คือมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนแบบ Persona ที่จะต้องตอบคำถาม แล้วถ้าเกิดตอบผิดแม่งก็หนีไปอะไรประมาณนั้น แต่จุดที่ยากเลยเนี่ยก็จะอยู่ตรงการที่เราต้องเดินหาเนี่ยแหละ เพราะไม่ใช่ว่าเราเดินไปคุยเสร็จปุ๊บแล้วเราจะได้ monster เสมอไป คือการคุยกับ monster เนี่ยมันจะทำให้เราได้หลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นได้เงินบ้าง ได้แร่วัสดุต่างๆ บ้างอะไรพวกเนี้ย จุดที่ยากของมันก็เลยจะอยู่ตรงที่การที่เราต้องเดิน survey ไปทั่วทั้งฉากเพื่อที่จะหาว่า monster ตัวไหนที่เราคุยแล้วจะสามารถหาเป็นพวกได้ แต่โดยรวมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นสำหรับการจับ monster และใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากที่เราจะได้ skill ต่างๆของ monster มาแล้ว พวก stat ต่างๆของเราก็จะโดนเปลี่ยนไปด้วย เช่น monster ตัวนี้แพ้ไฟ พอเราใส่ให้คนคนนี้ คนคนนี้มันก็จะแพ้ไฟ เพราะงั้นการเปลี่ยน monster ตามสถานการณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญพอสมควร เรื่องต่อมามาพูดถึงเรื่องของการต่อสู้ภายในเกมนี้กันดีกว่า คือมันก็เป็นระบบต่อสู้แบบ basic อะออกคำสั่งตัวละครปล่อย skill ปล่อยเวทอะไรต่างๆ แต่จุดที่แตกต่างกันนั่นก็คือสถานะ weakness ภายในเกม คือเนี่ยผมขอไม่ใช้คำว่าสถานะ weakness ก็แล้วกัน ผมขอเรียกว่าแต้ม stack แล้วกันนะครับ แต้ม stack ภายในเกมนี้จะเกิดจากการที่เราโจมตีด้วยธาตุที่ศัตรูมันแพ้ทาง เช่นศัตรูมันแพ้ไฟ เราโจมตีด้วยไฟใส่ แล้วก็จะได้รับ stack มันหนึ่ง ซึ่งเพื่อนในทีมทุกคนเนี่ยก็สามารถใช้ skill ต่างๆ เพื่อเพิ่ม stack ได้ โดยวิธีการใช้งานของ stack เนี่ยมันก็ง่ายมาก พอทีมเราออก action ครบแล้ว stack ก็จะทำงาน มันก็จะเป็นการระเบิดวงกว้างทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหาย แค่นั้นแหละครับ เป็นระบบที่ค่อนข้างจะเข้าใจง่าย ยิ่งคุณมี stack มากเท่าไหร่ ความเสียหายจากการระเบิดก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไอ้ตรงระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่ค่อนข้างจะสำคัญพอสมควรนะ เพราะว่าศัตรูแทบทุกตัวภายในเกมอ่ะมันจะต้องมีธาตุที่ตัวเองแพ้ไม่ธาตุใดก็ธาตุหนึ่ง เพราะงั้นไอ้ค่า stack เนี่ยยังไงคุณก็ต้องได้ใช้แน่นอน และอีกอย่างหนึ่งนอกจากค่า stack นั่นก็คือ Commander Skill โดย Commander Skill เนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม buff ให้ตัวเอง debuff ศัตรู คือมันก็ไม่ต่างจาก skill ปกตินั่นแหละ แต่ข้อดีของมันเลยก็คือ 1. เราไม่เสีย mana เวลาใช้ 2 คือเราจะไม่เสีย turn ของเรา คือปกติอะเวลาเราออกคำสั่งอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ย มันจะเป็นการจบ turn ตัวละครทันที แต่การใช้ Commander Skill เราจะไม่เสีย turn แต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือ cooldown เช่นเราใช้ Commander Skill วันนี้จะทำให้เราได้ buff มากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะใช้อีกรอบหนึ่งเราจะต้องรอ 5 turn อะไรประมาณนี้ Commander แต่ละอันจะมี cooldown ที่ต่างกัน และผมบอกเลยนะครับว่าไอ้ Commander เนี่ยแม่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญ คือถ้าเกิดคุณไม่ใช้ถามว่ามันเป็นอะไรไหม มันก็ไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยยอมรับเลยนะครับว่าผมลืมใช้โคตรบ่อยอะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้เนี่ยยังไงเกมมันก็เล่นง่ายขึ้นกว่ามากๆ เพราะว่าเราไม่เสียอะไรเลยไง และอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไป ก็คือในเกมเนี้ยเราไม่สามารถเปลี่ยน monster ในระหว่างต่อสู้ได้นะครับคือถ้าเกิดเป็น Persona เราเห็นว่าศัตรูตัวนี้มันแพ้ธาตุนี้ แล้วก็สลับมาใช้ monster ตัวนี้ แต่ในเกมเนี้ยมันทำไม่ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยน monster ในระหว่างต่อสู้ เราก็ต้องใช้ Commander Skill เพราะงั้น Commander Skill เนี่ยแม่งสำคัญ โดยเฉพาะการเปลี่ยน monster ในระหว่างต่อสู้ คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเราเปลี่ยน monster ในระหว่างสู้เลยไม่ได้ เออใช่แล้วก็ในเรื่องของ Commander Skill เนี่ยในช่วงแรกๆเราจะมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 คำสั่งเท่านั้น ถ้าเกิดเราอยากจะได้ Commander Skill เพิ่มขึ้นเนี่ยเราจะต้องไปอัปเกรดอุปกรณ์ของตัวละครเรา ซึ่งอันนี้ก็คือเนื้อหาส่วนต่อไปที่ผมจะพูด นั่นก็คือเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเอง ในเกมนี้มันจะมีร้านค้าที่สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การอัปเกรดเพื่อเพิ่ม damage ของอาวุธแต่อย่างใด ต้องเรียกว่ามันเพิ่มแทบจะทุกอย่างเลยดีกว่า คือถ้าเกิดคุณอยากจะได้ช่องที่สามารถเก็บ monster ได้มากขึ้น คุณก็ต้องไปอัปเกรด ถ้าเกิดคุณอยากจะให้อาวุธของคุณมี buff เพิ่มมากขึ้น ก็ต้องอัปเกรด หรือก็คือการอัปเกรดเนี่ยไม่ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นนั่นแหละ ไม่ได้แค่เพิ่ม damage อาวุธ แต่มันเพิ่มแทบไปทุกอย่าง โดยการอัปเกรดเนี่ย นอกจากที่เราจะต้องใช้เงินจำนวนมากแล้ว เราก็จะต้องมีการใช้วัสดุต่างๆ ซึ่งจะสามารถหาได้ตามแผนที่หรือไม่ก็ฆ่า monster และมันก็เป็นหนึ่งจุดที่ทำให้ผมติดพันกับมันพอสมควรนะ แบบ stat อันนี้แม่งน่าสนใจมาก แต่ว่าแร่แม่งหายาก ก็เดินหาดิรออะไร อะไรพวกเนี้ยถือว่าติดพันพอสมควร และข้อดีของการอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีเรื่องของคืออันนี้ก็ต้องอธิบายในส่วนของการ level up ก่อนนะ คือตัวละครหลักเวลา level up เนี่ยมันก็จะไม่ได้อะไรมากนอกจากเลือดแล้วก็ mana มากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิด monster เรา level up เนี่ยเราก็จะได้รับ skill ใหม่ๆมา แล้วถ้าเกิดมัน level up จนมันได้ skill ครบหมดแล้วอ่ะ มันก็จะให้อุปกรณ์ที่ช่วยเพิ่ม buff ตัวละครเรา เช่นอุปกรณ์ที่ทำให้เวทสายฟ้าแรงขึ้น อุปกรณ์ที่ทำให้น้ำแข็งแรงขึ้นอะไรพวกเนี้ย ซึ่งตัวละครเราแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีธาตุที่เก่งแตกต่างกัน เช่นตัวละครตัวนี้เก่งทางด้านของธาตุสายฟ้า ก็สามารถใส่อุปกรณ์ที่ช่วยทำให้สายฟ้าแรงขึ้นได้ คือมันสำคัญกับการอัปเกรดตรงที่ว่าเราสามารถทำให้ตัวละครน่ะชำนาญธาตุนั้นมากขึ้นได้ เช่นตัวละครตัวเนี้ยแม่งไม่เก่งธาตุไฟเลยทำให้เราไม่สามารถใส่อุปกรณ์ที่ทำให้เวทไฟแรงขึ้นได้ เราจะทำยังไงอะแล้วก็อัปเกรดให้ตัวละครมันเก่งธาตุไฟ แล้วพอตัวละครมันเก่งแล้ว แล้วก็สามารถใส่อุปกรณ์ที่ทำให้เวทไฟแรงขึ้นได้ อะไรพวกเนี้ยคือการอัปเกรดอะแม่งมีความสำคัญ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่อยากเสียเวลาไปหาแร่มาอัปเกรดเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าในเกมเนี้ยคือคุณเล่นไปเรื่อยสู้ monster ระหว่างทาง ยังไงคุณก็มีแร่มาอัปเกรดอยู่แล้วอะคือแร่มันค่อนข้างหาง่ายนั่นแหละ เรื่องต่อมานั่นก็คือเรื่องของการผสมมอนภายในเกมนี้ อันนี้ขอแบบมาเร็วๆไปเร็วๆหน่อยก็แล้วกัน มันไม่มีอะไรมาก ถ้าคุณเคยเล่นเกม Persona หรือ Shin Megami Tensei มา ระบบมันก็เหมือนกัน เอาตรงเลยคือผมไม่คิดเลยนะว่าตอนแรกอ่ะมันจะมีระบบนี้ แต่สุดท้ายก็มี แล้วผมก็แบบ เออโอเค ก็คลาสสิกไง วิธีง่ายๆ ไม่มีอะไรมากครับผมนำ monster 2ตัวที่เรามีเนี่ยมาผสมกันออกมาเป็นตัวใหม่ ซึ่งเราก็จะสามารถเอา skill จากไอตัวเก่าเนี่ยมาใส่ให้ตัวใหม่ได้เช่นกัน เป็นระบบที่มีมาก็หลายเกมแล้วนะสำหรับใครที่ผ่านเกม Atlus มาเยอะก็จะรู้เลยว่าระบบนี้มันเป็นยังไง เรื่องต่อมามาพูดถึงเรื่องของ Soul Level ภายในเกมนี้กันดีกว่า Soul Level หรือให้เข้าใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือคะแนนความสัมพันธ์คือในระหว่างที่เราเล่นเกมอ่ะมันจะมีตัวเลือกมาให้เราเลือกค่อนข้างบ่อย ซึ่งถ้าเกิดเราตอบอันไหนไป เพื่อนคนนั้นก็จะได้รับแต้ม Soul Level มากขึ้น แล้วเราก็สามารถเอาแต้ม Soul Level อันเนี้ยไปเปิด dungeon ของเพื่อนเราได้ โดยข้อดีของการเปิด dungeon หนึ่งเลยคือ เพื่อนเราจะได้รับ passive ติดตัวแบบใหม่ เช่นถ้าโจมตีให้ศัตรูแพ้ทางจะได้รับค่า stack มากขึ้น จากปกติจะได้แค่1ก็จะเพิ่มเป็น 2 แทน ประมาณนั้น ข้อดีอย่างที่2เลยคือ มันจะทำให้เรารู้เนื้อเรื่องของตัวละครมากขึ้น คืออันเนี้ยมันก็คือเนื้อหาในส่วนเนื้อเรื่องที่ผมบอกไปนั่นแหละ ก็คือเนื้อเรื่องหลักกับเนื้อเรื่องตัวละครเนี่ยมันจะแยกออกจากกัน และไอ้เรื่องของ Soul Level นั่นแหละมันก็คือเนื้อเรื่องตัวละคร ถ้าเกิดคุณไปเปิด dungeon มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเข้าใจเนื้อเรื่องตัวละครมากขึ้น ซึ่งคุณจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าไอ้เรื่องของ Soul Level เนี่ยมันจะมีผลกับ ending ภายในเกมนี้ด้วย อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนผมเล่นเนี่ยบอกเลยว่าพลาด พลาดมากๆ นั่นแหละไม่พูดอะไรเยอะ แต่เป็นว่าเรื่องของ Soul Level เนี่ยก็มีความสำคัญพอสมควรนะ และการจะเพิ่ม Soul Level ก็ไม่ได้มีแค่เราตอบคำถามในส่วนของเนื้อเรื่อง แต่การใช้เวลาว่างไปสังสรรค์กับเพื่อนก็ทำให้เราได้ Soul Level เช่นกัน ซึ่งอันนี้เราสามารถทำได้ผ่านทางร้านเหล้าหรือบาร์เรียกว่าบาร์ก็ได้นั่นแหละผ่านทางบาร์เราสามารถใช้เวลาว่างกับเพื่อนเพื่อพูดคุยเรื่องราวต่างๆอะไรพวกเนี้ยมันก็จะทำให้เราได้ Soul Level เหมือนกัน ซึ่งตรงจุดนี้มันก็ทำให้ผมแอบนึกถึง Scarlet Nexus เหมือนกันนะใช้เวลาว่างแล้วก็ปลดล็อก skill ใหม่ๆอะไรพวกเนี้ยก็เป็นระบบที่ไม่ได้แย่นะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าการใช้เวลาว่างร่วมกับเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปทำตอนไหนก็ได้คือการที่เราจะใช้เวลาว่างร่วมกับเพื่อนเนี่ยมันจะเกิดจากการที่เราไปเจอ item อะไรสักอย่าง หรือว่าไปรับ quest บางอย่าง หรือไม่ก็ผ่านเรื่องหลักไประดับหนึ่งนั่นแหละครับถึงเราจะสามารถใช้เวลาว่างร่วมกับเพื่อนได้เพราะงั้นเนื้อหาในส่วนต่อมาผมจะมาพูดถึงเรื่องของ quest เสริมภายในเกมนี้กันคือถ้าเกิดคุณผ่านเกมแนว JRPG มาหลายเกมเนี่ยก็น่าจะพอเดาได้อยู่แล้วว่า quest เสริมเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็สู้ monster บ้างหาของบ้างพูดคุยบ้างอะไรพวกเนี้ยซึ่งถ้าเกิดคุณจะชอบก็ชอบไปเลย ถ้าจะเกลียดก็เกลียดไปเลย แต่ในความคิดของผมถามว่าผมชอบหรือเกลียดก็กลางๆอะนะเอียงไปทางน่าเบื่อมากกว่าเกลียดอะคือข้อดีมันมีเยอะนะ อย่างแรกเลยคือมันทำให้เรารู้เนื้อเรื่องของตัวละครพิเศษมากขึ้น เช่นแม่ค้าขายอุปกรณ์ช่างอัปเกรดอาวุธอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดเราทำ quest เสริมของเขาเราก็จะได้เข้าใจเรื่องราวของเขามากขึ้น อย่างที่สองเลยก็คือเรื่องของ Soul Level นี่แหละ quest เสริมบางอันถ้าเกิดเราทำไปแล้วเราก็จะสามารถเอาเรื่องราวใน quest นั้นนะมาคุยกับเพื่อนเพื่อเพิ่มค่า Soul Level ได้อะไรพวกเนี้ย แต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกไปคือมันน่าเบื่อมาก แต่ของตอบแทนที่ได้เนี่ยมันก็ไม่ดีขนาดนั้นน่ะ นอกจากเนื้อเรื่องเพิ่มเติมแล้วก็ Soul Level อย่างอื่นคือผมแทบไม่สนใจเลย ต้นเกมอาจจะดีแหละ แต่ว่าเล่นไปถึงกลางเกมหรือไม่ก็หลังเกมเนี่ยจะรู้สึกแล้วว่า item ที่ได้จาก quest เสริมอ่ะมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นน่ะในช่วงหลังๆผมก็เลยแทบไม่ทำ quest เสริมละเพราะว่าแม่งน่าเบื่อเกิน อีกอย่างที่ผมต้องบอกก็คือถึงแม้ว่าเราจะทำ quest เสริมทั้งหมดแล้วก็ได้ใช้เวลาว่างร่วมกับเพื่อนไปมากพอสมควรแล้ว แต่ Soul Level ที่จะได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ถึง100อยู่ดี เพราะว่าการที่เราจะได้ Soul Level มาส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นอยู่กับเนื้อเรื่อง พวก quest เสริมการใช้เวลาว่างเนี่ยมันจะได้มาแค่1หรือไม่ก็2 ซึ่งแม่งเป็นจำนวนที่โคตรน้อยมาก เพราะงั้นวิธีเล่นเลยนะ เราต้องพยายามเลือกตัวเลือกที่ทำให้เพื่อนแต่ละคนพอใจในระดับที่เท่าๆกัน เพราะถ้าเกิดเราเลือกตัวเลือกที่เพื่อนคนนี้ชอบแบบบ่อยๆเกินไปอย่างเงี้ย เพื่อนคนอื่นก็อาจจะมี Soul Level ไม่ถึง100และพอมันไม่ถึง100เนี่ย ending ที่คุณจะได้ก็อาจจะไม่ใช่ true ending คือผมโคตรเซ็งอะในระหว่างเล่นเนื้อเรื่องผมตอบคำถามที่แบบยังไปทางเพื่อนคนนี้เยอะไปหน่อยทำให้เพื่อนอีกคนนึง Soul Level ค่อนข้างต่ำและพอ Soul Level ต่ำเนี่ยผมก็พยายามทำ quest เสริมมากๆ ซึ่งแม่งก็โคตรง่วงโคตรอยากจะหลับ แต่ถึงแม้ว่าผมจะทำไปแล้ว Soul Level มันก็ยังไม่ถึง100อยู่ดี คือผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาทำยังไงกัน เพราะผมไปอ่านคอมเมนต์คนอื่นเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเองทำได้มี Soul Level ถึง100ทุกคนเลย แต่ทำไมผมถึงทำไม่ได้ทั้งนั้นที่ quest เสริมเนี่ยผมทำแทบจะทุก quest แล้วอะผมก็เลยสงสัยนะว่าสรุปแล้ว Soul Level เนี่ยทุกคนสามารถถึง100ได้ หรือว่ามันไม่สามารถถึง100ได้กันแน่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครที่รู้ลองคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะ มาพูดถึงเรื่องของการกินอาหารภายในเกมนี้กันดีกว่า คือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ ในเกมเนี้ยเราจะมี safe house อยู่ ซึ่ง safe house ของเราก็จะสามารถ heal เติมเลือดได้ หรือไม่ก็กินอาหารเพื่อเพิ่ม buff ซึ่งอาหารภายในเกมเนี่ยบอกเลยนะครับว่าแม่งมีเยอะมาก ในแต่ละโซนที่เราเข้าไปก็จะมีอาหารที่เราเลือกแตกต่างกัน ซึ่งอาหารแต่ละอย่างก็จะให้ buff ที่ต่างกัน และความชอบของเพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็จะต่างกันด้วย และผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีผลอะไรกับเกมนะ ตอนแรกที่ผมอ่าน tutorial ข้อความอ่ะ มันจะบอกประมาณว่าเพื่อนแต่ละคนจะมีความชอบที่ต่างกันทำให้ buff ที่ได้เนี่ยอาจจะต่างกันด้วย แต่ว่าตอนที่ผมเล่นจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่เห็นผลเท่าไหร่อ่ะ เพื่อนคนนี้เกลียดอาหารแบบนี้ แต่พอให้กินไป มันก็ได้ buff อยู่ดีไม่ใช่เหรอ แล้วคือกูจะสนทำไม แต่ก็ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าการกินอาหารภายในเกมเนี้ยผมต้องขอชมเลยนะครับว่าแม่งหลากหลายจริง แถม buff ที่ให้เนี่ยแม่งก็มีเยอะด้วย ต่อมามาพูดถึงเรื่องของศัตรูภายในเกมนี้กันดีกว่า คือศัตรูภายในเกมเนี้ยต้องพูดตามตรงเลยนะครับว่ามันค่อนข้างจะสบายๆนะ คือผมจะไม่พูดว่ามันง่ายเกินไปนะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ระวังเล่นประมาทหรือว่าเลเวลต่ำเนี่ยศัตรูมันก็จะถือว่าเก่งมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นรู้ว่าควรจะใช้ skill อะไรในการต่อสู้อะศัตรูมันก็จะไม่ยากเลย คืออาจจะด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ผมเพิ่งเล่นชินเมกามิเทนเซภาค 4 จบอะและคือเกมนั้นแม่งยากชิบหายเลยแหละ พอมาเล่นเกมนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างง่าย แต่ก็ห้ามประมาทนะครับ โดยเฉพาะศัตรูตัวสีดำ อันนี้คือจะเป็นศัตรูชนิดพิเศษที่จะโผล่มาตามฉาก ซึ่งศัตรูประเภทเนี้ยมันจะมีเลเวลที่ค่อนข้างสูงกว่าเรา เพราะงั้นศัตรูประเภทเนี้ยถือว่าเป็นศัตรูที่ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่อง คือด้วยความที่ว่าเลเวลมันสูงด้วยแหละก็เลยโหด แต่โดยรวมศัตรูทั่วๆไปเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะสบายๆนะ บอสเองก็เช่นกันไม่ได้ยากจนเกินไป แต่ถ้าเกิดประมาทถามว่าเละไหมก็เละอะแหละ แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นตัวช่วยทำให้เกมเนี่ยมันเพิ่มความง่ายเข้าไปอีก นั่นก็คือไอเทมชุบหมู่ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นไอเทมที่มีเฉพาะในโหมด normal หรือเปล่าไม่แน่ใจ คือถ้าเกิดเราเล่นในโหมด easy อ่ะเราแทบจะเป็นอมตะตลอดเวลาเลย เพราะถ้าเกิดทีมเราตายหมู่ในระหว่าง battle แล้วก็สามารถเกิดตรงนั้นได้เลย คือรีเลือดเต็มกลับมาสู้ใหม่ได้ แต่ถ้าเป็นโหมด normal เนี่ย ถ้าเกิดเราตายหมดทั้งทีม แล้วก็ใช้ไอเทมชุบชีวิตทั้งทีมได้ อะไรประมาณนั้น ซึ่งในโหมด hard ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่มีมั้งไอเทมชิ้นนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เป็นว่าไอเทมชิ้นเนี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้เกมอ่ะเล่นง่ายขึ้นมาก เรื่องต่อมามาพูดถึงเรื่องของฉากภายในเกมนี้กัน คือฉากภายในเกมเนี้ยมันก็มีความสวยใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เราไปซื้อของหรือไปอัปเกรดของ หรือไปสถานที่ใน dungeon คือมันก็ดูดี แต่ปัญหาเลยก็คือไอการดีไซน์ dungeon เนี่ยเหมือนเขาขี้เกียจทำยังไงก็ไม่รู้อะถ้าให้พูดง่ายๆนะ dungeon มีประมาณ10 dungeon เนี่ยแต่ว่าดีไซน์เนี่ยจะมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 แบบ คือมันมีการเอาดีไซน์ซ้ำมาใช้อะเป็นสถานที่ใหม่ แต่ความรู้สึกคือแม่งเหมือนเดิมอะอันนี้คืออย่างแรกที่น่าเบื่อ อย่างที่2เลยคือ มันไม่ค่อยมีจุดที่น่าสนใจใน dungeon เท่าไหร่อะพูดให้ถูกก็คือเรา interact กับฉากแทบไม่ได้เลย เราทำได้แค่เดินไปเดินมาเดินไปนู่นไปนี่ เดินไปคุยกับ monster เพื่อเอาของเอาพวกอะไรพวกเนี้ยมันมีแค่นั้น คือแต่ละฉากอะมันก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะแทนที่เขาจะใส่ลูกเล่นบางอย่างเข้ามา แต่มันกลับไม่มีอะไรเลยสักอย่าง คือแบบเขาทำเกม Persona 5 มาแล้วทำ Shin Megami Tensei 5 มาแล้วแทนที่จะเอาการดีไซน์ฉากแบบนั้นมาใส่กับเกมนี้ เขากลับเลือกที่จะเอาการดีไซน์ฉากแบบเกมเก่าๆมาใส่ คือไม่มีรายละเอียดอะไรเลยทำได้แค่เดินจากจุดนี้ไปจุดนี้ไปจุดนู้นไปจุดนั้น แค่นั้น โคตรน่าเบื่อมันไม่มีอะไรเลย ปัญหาอย่างเลยก็คือมันกว้าง แต่กว้างแบบไม่มีอะไรให้เราทำสักอย่างอะแม่งก็น่าเบื่อดิ บวกกับตัวละครที่แบบเดินช้าจัดๆอะคือคุณสามารถหลับเวลาไหนก็ได้อะและปัญหาการดีไซน์ฉากเนี่ยมันก็ลามมาถึง dungeon ของเพื่อนด้วย คือ dungeon ของเพื่อนหรือไอ้ที่เราต้องใช้ Soul Level เพื่อมาปลดล็อกอะมันก็มีการดีไซน์ฉากที่โคตรน่าเบื่อเช่นกัน คือเป็นสถานที่โล่งๆกว้างๆไม่มีอะไรเลย มีแต่ความโล่งแบบไม่บอกนึกว่าอยู่ในทุ่งหญ้านะ คือโล่งจัดโคตรน่าเบื่อโคตรชวนง่วง และที่มันชวนง่วงและชวนเบื่อยิ่งกว่า ก็คือ puzzle ถ้าเกิดคุณฟังที่ผมบ่นในชินเมกามิเทนเซภาคที่ 4 มาเนี่ย ก็จะรู้นะครับว่าไอ้ puzzle ที่ผมเกลียดเนี่ยมันเป็นยังไง ใช่ครับ puzzle การ warp ไปนู่นไปนี่ ถ้า warp ผิดก็เริ่มใหม่ ในเกมนี้แม่งมีเยอะมากๆ คือ dungeon quest หลักอะมันมีเยอะนะ แต่ว่า dungeon ของเพื่อนเนี่ยแม่งมีเยอะกว่าว่ะ คือแบบ warp ผิดพอเดินกลับไปจุดเดิมได้ warp ไปเรื่อยๆ แล้วก็ warp ผิดก็มาเริ่มใหม่อีก คือฉากน่าเบื่อรายละเอียดไม่มีปริศนาก็มีแค่ไอ้การ warp ผิดแล้วก็เริ่มใหม่ พอทุกอย่างผสมรวมกันพูดได้คำเดียวว่าผิดหวังมาก และปัญหาสุดท้ายที่ผมรู้สึกว่าแม่งน่ารำคาญก็คือเรื่องของมุมกล้องภายในเกมนี้ คือผมเห็นมาตั้งแต่ในตัวอย่างเกมแล้วแหละว่าแบบมุมกล้องแม่งเป็นปัญหาแน่ๆ แล้วแม่งก็เป็นจริง ๆ คือมุมกล้องเริ่มต้นของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างลงต่ำพอสมควร ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงลงต่ำขนาดนี้ คือคุณอาจจะถามมานะว่าถ้ามันลงต่ำก็แค่เลื่อนขึ้นก็ได้ปะวะ ก็ใช่แหละ เราเลื่อนขึ้นมุมกล้องมันก็หายต่ำแล้ว แต่คือยังไงผมก็บอกว่ามันน่ารำคาญอยู่ดีอะมุมกล้องเริ่มต้นของมันคือจะทำต่ำไปไหนดีกว่า และไม่ใช่แค่ต่ำนะ มันจะติดหลังตัวละครไปไหนเนี่ย แม่งโคตรน่ารำคาญเลย หรือไอ้ที่มันน่าปวดหัวอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มุมกล้องเนี่ยมันสะบัดในระหว่างที่ผมพยายามจะหันซ้ายหรือไม่ก็ขวา คือแบบบางครั้งผมอยากจะหันซ้ายหรือไม่ก็ขวาแค่นิดเดียว แต่พอหันปุ๊บแม่งสะบัด360องศาเฉย และบางทีถ้าเกิดซวยหน่อยเมาส์มันก็อาจจะสะบัดไปหา monster ทำให้เราต้องเข้าไปสู้โดยที่ไม่จำเป็น มาพูดถึงข้อดีปิดท้ายกันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของเพลงประกอบภายในเกมนี้แม่งดีมาก คือตั้งแต่เพลงเปิด เพลงการต่อสู้ เพลงในระหว่างที่เราเดินสำรวจ หรือแม้แต่เพลงตอนจบ คือทุกเพลงแม่งดีหมด ก็คือค่าย Atlus เนี่ยแม่งทำเพลงออกมาดีแล้วแหละ อันนี้ก็ต้องขอชมเลยนะว่าดีจริง โดยรวมแล้ว Soul Hackers 2 ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ได้แย่ ด้วยเนื้อเรื่องที่มีความน่าสนใจ บทบาทตัวละครที่มีความโดดเด่น ระบบต่อสู้ที่สนุกเร้าใจ รวมถึงการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ การเพิ่มความสัมพันธ์กับเพื่อนที่มีความเพลิดเพลิน ก็ถือว่าเป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาดสำหรับใครที่เป็นสายเกม JRPG นะครับ 7.5 เต็ม 10 ครับผม คือผมก็ไม่ได้คาดหวังเกมระดับ Persona แต่ก็แอบผิดหวังแบบบอกไม่ถูกเหมือนกัน คือตอนแรกอะผมกะจะให้ 8 คะแนนด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเหลือแค่นี้พอ เพราะว่าราคาเกม คือปกติอะผมจะไม่เอาเรื่องของราคาเกมมาพูดสักเท่าไหร่ แต่ว่าเกมเนี้ยมันต้องพูดจริงๆอะคือถ้าเกิดเกมมาราคาประมาณ 1,400 1,500 ผมจะไม่ว่าอะไรเลย แต่นี่คือ 1,900 1,900 เกือบ 2,000 แต่คอนเทนต์ที่ได้คือมีแค่นี้เองเหรอ คือมันควรจะมีอะไรมากกว่านี้ป่ะ แต่เหมือนผู้สร้างเขาแบบ เอ้ยไม่ต้องละทำแค่นี้แหละ ไปขายขายแค่นั้นอะคือระบบหลายๆอย่างผมคิดว่าเขาควรจะทำออกมาได้ดีกว่านี้ ถ้านั่นเนื้อเรื่องผมก็คิดว่ามันดีกว่านี้ได้ แต่ก็ไม่ทำ แล้วก็ยิ่งการดีไซน์ dungeon เนี่ย อันนี้คือปัญหาหลักๆ เลยที่ผมไม่ชอบมากๆ และมองว่าราคาเกมเนี่ยแม่งไม่คุ้ม เพราะว่า dungeon น่ะมันคือทุกอย่างของเกมนี้ไง ถ้าเกิดเราอยากจะฟาร์มเราก็ต้องลุย dungeon ถ้าทำ quest ก็ต้องลุย dungeon หรือถ้าจะไปหาแร่มาอัปเกรดของก็ต้องลุย dungeon พอ dungeon มันไม่ดี ผมก็แทบไม่ค่อยสนุกกับมัน เพราะว่าสำหรับผมแล้วเกมนี้มันไม่ได้แย่ แต่ถามว่าจะกลับมาเล่นซ้ำไหม ก็คงจะไม่อะเพราะว่ารอบเดียวก็เกินพอแล้ว แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมพูดไปมันก็คือความเห็นส่วนตัวนั่นแหละครับสำหรับคุณที่เล่นเกมนี้ไปแล้วรู้สึกยังไงก็มาลองคอมเมนต์คุยกันได้ ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดหรือพูดขัดใจตรงไหนก็ขออภัยด้วยคงจะไม่มีแล้วแหละ ชอบกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
世界は光で満ちている。果てしない愛で地平を包むように、体が確かに覚えている。そのぬくもり。